อีกเด้อ
โอ้ยพออิ่มแล้ว
เหลือบ่ในหม้อนะ
<coughs> มาเลยเทหมดแล้ว
บ่
หมดพอดีมา มาบัดนี้ บ่อยากละเฮ็ดหยังบ่อยากละบ่ต้องเฮ็ดมาให้พ่อเด้อ บ่ต้องมาถามดอกเอาบ่ บ่เอาโลดแม่เด้อ <laughs> พออิ่มแล้วเดี๋ยวพ่ออยากพ่อสิบอก
เห็ดเพาะเห็ดแพะก็บ่เอาแม่นบ่
บ่ ถ้าแม่อยากแม่ก็เอามาพ่อกินได้
เพราะเพิ่นอยากแม่บ่อยากจ้ะแม่อิ่มรอบแรกกินได้เทื่อเดียวแม่นะ แม่ว่าได้ซื้อแล้ว ขี้คร้านซื้อหลายเทื่อนะคร้านซื้อหลายอย่างหั่นดอก กินไปซื่อๆแม่บ่อยากกินซ้ำเดี๋ยวนี้นะกินหยังก็กินเทื่อเดียวแล้วก็แล้ว อยากอยู่อย่างเดียวเดี๋ยวนี้นะ แต่ว่าบ่ได้ออกไปจักเทื่อ อยากกินลวกจิ้ม
อ้าว ไม่ได้แม่ซักผ้าป่ะครับ ซักแล้วบ่นะ มันกินนี่มันออกว่าพับเด้อแห้งแล้ว มันพอเก็บให้แล้วแม่พับเด้อ
เก็บมากองไว้อันหน้า
พับ ของโฮม
แม่สิปาดมะม่วงกวนก่อนนะ
เออแล้วพอจะเก็บไปให้หันแม่คอยมาพับเอาว่างๆเขาห้องโถงหั่นล่ะ
อืม อืม เป็นหยัง
เนาะ ทำรถเดี๋ยวผมมาตากเถอะ มันตากเหรอ
มีมันตากได้อยู่บ่เก็บก็ได้
ตากไหม
แม่บ่ทันอยากเก็บอันอยากให้มันตากหลายๆแดดก่อนจะเก็บอะนะมันเครื่องบ่หั่นน่ะ
บ่เครื่อง
มันไม่มองตากอยู่
ก็พอผิดแล้วเนี่ยเขามีก็เลยทางผ่าแม่ละ
แต่จังหวะล่ะตากต้นทั้งพุ้น
อืม
ต้นทั้งบ่ได้ บ่เก็บก็ได้ให้มันแห้งๆคักๆก่อนนะมันจะบ่อับ
อืม
ที่แม่บอกเก็บง่ายน่ะคือให้มันแห้งคักๆแล้วมันจังเก็บมันบ่เหม็นอับเด้ บางทีตากอยู่สมุทรสาครฟ้าวเก็บฟ้าวหยังผ้าเสื้อผ้า แห้งแน่บ่แห้งแน่ไปห้อยทับกันมันเหม็นอับ
ว่า กูเอามากอกมันแล้วงานแต่งเขาจะ
อืม
เขาไล่ของมันนะฮะโอเค
ที่อันนั้น
น้องหุ้ม
เมื่อเราไปเบิกเงินสิเบิกเงินมาเพื่อซื้ออัน นั่นเลย
คืออะไร
ซื้อซิงค์ล้างจานกับอันจานล้างจานอยู่
อืม
อันรวมแล้วประมาณ 15,000 เนาะตัวนั้นเนาะ นับใจเนาะ เมื่อนี้เฮาสิจ่ายได้เดือนหน้า
นี่ล่ะเอาเงินที่3เม็ดป่ะ อยากโอนเงินมาจ่าย
ก็ยังพาลูกโอนมาเงินมาเดี๋ยวเข้าใจ
มาทำโอนมาแล้วเดี๋ยวอีหลาน
บัดนี้ ก็ย้อนลูกชายโอนมาแล้วเงินมันจึงเหลืออยู่อัน8,000นะ พอลูกชายบ่โอนมาเบิดแล้ว
ก็คือว่าได้ละเดี๋ยวพ่อกันโอนไว้นะ
เขายังว่าพื้นเขาได้ไปเบิกเงินจะได้ซื้อเบิกมาเพื่อ ซื้อตัวนี้นำหั่นเนาะ
เตา เตาใส่เตานี่บ่ ที่น่าซื้อมากเนาะ
เตาใด
ไม่ป้า
เอาฟ้าบ่ได้ซื้อใช้ดอก จะได้ให้ห่อ เช็ดดีๆแล้วจะได้เอาเข้าตู้ไว้อยู่
เนี่ย
อ๋อใช้ตอนนั้นเนาะ มันมีเตาเดียวเนาะมันมีมองตั้งมองเดียวเนาะ
ก็เลี้ยวหันแล้วใส่จับ
หืม บ่เอาเข้าตู้ไว้ก็ได้เช็ดดีๆเข้าตู้ทำไม
ไม่กินหมูกระทะวะ
เออไว้กินหมูกระทะ ชุดนี้เช็ดดีๆแล้วก็เข้าตู้ไว้ทั้งชุดเลยเห็นไหมเข้าตู้ไว้ให้กินหมูกระทะ จุ่มอื่นน่ะจัดไว้ถ้าใส่เบิดจุ่มอื่นน่ะ อันเครื่องปั่นแม่ซื้อมาใหม่ก็เอาไปใช้แต่ว่าเครื่องปั่นนั้นบ่เอาออกมา ใช้บ่เป็นตัวใดใช้บ่เป็นบ่ต้องเอาออกมา เตาอบเนี่ย สิเอาออกบ่เอาออกเอาออกมาก็ได้ เพราะว่าเตาอบนี่มัน
จัดโต๊ะกาแฟส่วนมาก ข้างในมีโต๊ะกาแฟไว้ที่ป่ะไว้บุญ
แม่ก็เอามาไว้ข้างนอกเป็นหยัง
ไม่ต้องอันเตาอัน เตาอบอ่ะ ไว้โต๊ะกาแฟ
ฮะ เตาอบไปตู้กาแฟ
เพราะว่า
ไปตู้กาแฟน่ะ
ไว้โต๊ะกาแฟเขาน่ะไว้ยังไม่อบ
โต๊ะกาแฟอันมีอันตู้เดียวมันสั้นๆมันวางแก้วก็เบิดแล้วเนาะ
มันก็มาอีกตัวนึงเรียงไว้
บ่คำนั้นก็จะเอาโต๊ะนี้ออกไปถ้าจัดโต๊ะนี้เป็นโต๊ะกาแฟล่ะ
เอาตู้แล้วมาต่อ
เออก็เอามาต่อแล้วเนาะคำนี้แต่อันนี้ก็บ่พอคือเก่า
เอาไว้ใส่หรอ
ฮะ
ไว้ใต้เป็นไรเดี๋ยว
คำว่าเอาอันนั้นมันจังบ่อังอันนี้มันโต๊ะใหญ่โพดเอาไว้กินข้าวมันสิบ่พอนั่งกินข้าวเอาสั้นที่พ่ออันเฮ็ดน้ำฝนหัวใส่นะมาต่อตู้กาแฟตั้ง ได้อยู่
อืม
เป็นหยังติ สั้นซุมนั้นเอาไว้วางแก้ววางหยังหั้นนะบัดนี้โต๊ะมันน่ะวางเตาอบก็วางหม้อน้ำร้อนโต๊ะสั้นน่ะเอาวางแก้ว
อืม อืม วางเจ้าไว้เลย
เป็นหยัง
เป็นแบบเนาะ
มันเป็นไม้อัด
กู อืม เพื่อเอา ฟิล์มติดเอาว่ะ
ก็เอาฟิล์มติดเอาก็ได้ฟิล์มที่พ่อซื้อมานะ
เนาะ
อืม
นั่นเนาะฟิล์มติดเอาไว้เนาะ
อืม
คันวางก็ต้องเซ็ตให้แห้งค่อยวาง
อืม เอาฟิล์มติดเอาก็ได้ ตัดมัน ฟิล์มก็ติดกระจกก็ติดได้ เช็ดให้สะอาดแล้วก็ติด
อืมนั่นเนาะ
มันค่อยเป็นลายดอกไม้งามหั้นนะ ค่อยเห็นสีขาวพร้อม
อันนี้ก็อยู่ฟรีแล้วเนาะอันนี้สิอยู่นี่แล้ว
สั้นอันนี้ก็อยู่นี่แหละแต่ว่า
เพราะว่าจะวางเครื่องพวกเฮ็ดเครื่องใส่เฮ็ดเครื่องขายของ
ก็สิเอาอันนี้ออกไปข้างนอก
อะไร
สั้นนี่เอาออกไปข้างนอกเอาสั้นสีขาวมาวางแทนหั่นนะ
อืมทางเข้าแล้วก็ไว้ทางข้างเนาะ
สองชั้นนี่เอาออกไปข้างนอกเลย
เอา สั้นออกมา
สั้นสีขาวในห้องหั่นเด้
โอ้ห้องกับเสื้อผ้าแม่
มาวาง
ว่ามีอย่างน้อยนะอันโล่ง
ก็จะมีโต๊ะกาแฟ อยู่ทางนี้แหละเนาะ
เรื่องที่
เอาตู้เย็นเด้
เออตู้เย็นไว้นะตู้กาแฟไว้นี่เด้ เนาะ ที่ข้างเดียวห้องนั่งเลย
เอานั่งเฮ็ดงานทางนี้เนาะ
ไว้คนละข้างมันหน่อย
อันนั้นก็มันหกอยู่แล้วเนาะ เอาทางเข้าออกทางซื้อออก
อันนั้นก็ เสีย เอาออกนั่นต้นไม่เอาออกบ่ตะเกียงบ่
ฮะ
เอาออกบ่
เอาสั้นสีขาวมาวางคือเก่าบ่แปลนแต่ว่าสั้นนี้เห็นแม่จะเอาออกไปไว้ใส่ของข้างนอกนะ
อืมสร้างกับเป็นเนาะ
ฮะ
มันเป็นราคา
บ่แปลนดอกมันก็จะมีสั้นวางคือเก่า เพราะว่าจะเอาสั้นสีขาวมาใส่แทนสั้นสีนี้เนี่ยแม่จะเอาออกไปวางของข้างนอกวางหม้อวางอย่างแม่มันบ่พอวางอยู่แล้วแหละที่ซื้อมาใหม่น่ะ
อืม
วางหลายอันอยู่ นั่งอยู่ตรงนี้ก็สิพกบ่พอจะบ่ ติดแอร์น้อยๆนั่งเฮ็ดตรงนี้ก็สิพออยู่บ่ ก็สิมีโต๊ะแพ็คของเราไปวางของเนาะ โต๊ะแพ็ค เอาแต่โต๊ะแพ็คเข้ามา เพราะว่ามันไม่ใส่โต๊ะแพ็ค พับ อันของใส่สั้นสีขาวสั้นเดียวก็สิบ่พอสิบ่เป็นถุงเป็นหยังเป็นฟิล์มเป็นหยังเฮา
ปิด กินบ่ ปิดบ่ เอาไว้ บักสมบักแงวบักแงวบักสม
มันปล่อยน้ำมัน อันซักผ้านี่เนาะ
อืม
มันปล่อยน้ำซักผ้าเนาะ
อืมแม่นอยู่